คือเรื่องแรกก็ที่จะเล่าก็คือเรื่องเอ่อเกี่ยวกับความเชื่อความเชื่อ มีพ่อพ่อนี่ตอนแรกพ่อก็ไม่ได้เชื่อเลยนะเรื่องนี้ก็คือว่าเอ่อเกี่ยวกับพวกอุบัติเหตุอุบัติเหตุเนี่ยโดยปกติเนี่ยเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยก็คือเราก็ไม่ได้เชื่อเราคิดว่ามันเป็นความประมาทใช่ไหม
อือฮึ อือฮึ
ความประมาทของคนแต่ตอนเนี้ยคือวันนั้นเหตุการณ์วันนั้นอ่ะที่ที่ที่พ่อเจอมากับตัวก็คือว่าเราเราเราก็เลยเชื่อว่าเออมันก็น่าจะเกี่ยวนะ อุบัติเรื่องเรื่องอุบัติเหตุต่างๆ
อืม
เอาเล่าเลยแล้วกันวันนั้นก็คือวันนั้นพ่อมีเพื่อนอยู่ก็คือมีเพื่อนพ่อแล้วก็พ่อแล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับวันนั้นอะไปคือวันนั้นมันดึกมากละก็ประมาณเที่ยงคืนกว่าละวันนั้นเราก็เลยคือผู้หญิงอ่ะเขาไม่มีรถใช่ไหมเขาก็เลยบอกให้พ่อไปพาเขา
อืม
พาเขาไปส่งแบบว่าเออให้ช่วยไปส่งหน่อยเพราะมันดึกแล้วแล้วเขาก็อยู่ไกลไงเขาอยู่ไกลมากบ้านเขาก็อยู่
อ่า
เออเราเราบ้านบ้านเราอยู่เอ่อพัทยาใช่ไหมเขาอยู่สัตหีบเราก็ต้องขับไปตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนอ่ะเราก็ขับไปแต่ตอนนั้นมันหลายปีมากละ หลายปีมากแล้วนะช่วงนั้นมันก็ถนนน่ะมันก็จะเป็นรถ เออเขาบอกให้ออกออกด้านนอกออกเอ่อทางเลี่ยงเมืองไปเลยเพราะทางเลี่ยงเมืองเนี่ยถนนมันจะเป็นรถสวนกันเขาเรียก
อืม
two way นะฮะ มันจะเป็น two way รถสวนแล้วก็ข้างข้างทางเนี่ยมันก็จะไม่มีไฟเลยเพราะว่าแต่ก่อนเมื่อประมาณสักยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยมันจะไม่มีไฟเลยแล้วเราก็วิ่งออกเส้นนั้นพอเราวิ่งกันไปเส้นนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่เราเจอเนี่ยคือมันเป็นเรื่องแปลกคือว่า เอ่อทางมันก็จะเป็นทางโค้งยาวๆอย่างนี้ใช่ไหมทางโค้งยาวเลยแล้วเราถ้ารถสวนมาเนี่ยเราก็จะเห็นรถวิ่งตามเราเราก็จะมองกระจกหลังเราก็จะเห็น
อือฮึ
แล้วตอนวันนั้นมันมืดมากมันเป็น ฝั่งเนี้ยถนนฝั่งเนี้ยมันจะเป็นเป็นเขาเรียกว่าเอ่อป่าป่ายางป่า
ป่ายาง
อ่าป่ายางต้นยางอะนะแล้วส่วนฝั่งเนี้ยมันก็จะเป็นนาใช่ไหมมันจะคู่ขนานกันไปเป็นนาแล้วตอนนี้พอพอเราวิ่งไปได้สักเออเกือบกลางทางแล้วล่ะตอนนี้มันมันดึกมากละประมาณเกือบเกือบเอ่อเที่ยงคืนครึ่งได้แต่นี้มันก็มีรถ
อืม
มันเหมือนกับมีรถสวนขึ้นมาเปิดไฟสูงขึ้นมาวิ่งมาแต่ไกลเลยพ่อก็เห็นแล้วล่ะพ่อก็เป็นคนขับใช่ไหม
อืม อืม
แต่เราไปด้วยความเร็วมากอ่ะแสงเนี้ยมันก็มาแบบเปิดเหมือนกับสิบล้ออะรถสวนมาเป็นรถสิบล้ออ่ะ
อือฮึ คือใหญ่
สูงมาเลยไฟเปิดปุ๊บแล้วเปิดไฟสูงมาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเฮ้ย
ๆอืม
พ่อก็ตกใจแล้วตอนแรกพ่อเห็นแล้วพ่อก็เลยเหมือนกับเฮ้ยตกใจแต่เราไปด้วยความเร็วไงเราไปด้วยประมาณสักร้อยสี่สิบได้อะร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบเพราะว่าเราเรา มันดึกแล้วถนนมันก็ว่างไงเราต้องรีบไปแล้วเราก็ต้องตีรถกลับมาอีกไง
อืม
แต่นี่ไฟเนี่ยมันก็วิ่งมาสวนมาปุ๊บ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 จนมาถึงตัวเราโดยที่เราเฮ้ยทำไมมันเร็วมากโดยที่ว่าเอ๊ะทำไมรถสิบล้อคันนี้มันวิ่งสวนเรามาเร็วมากเลย
อืม
แต่ที่พ่อก็เลยตัดสินใจว่าพ่อพ่อคือพ่อมองไปเนี่ยคือว่ารถเนี่ยมันไม่ใช่รถแน่ๆเลยแต่มันแต่คือว่ามันไม่ใช่รถแน่เลยเราก็เลยตัดสินใจคือเราชนเลยเพราะว่าเพราะว่าแสงไฟเนี่ย
อืม
ถ้าเราหลบปุ๊บเนี่ยเราลงข้างทางฝั่งนี้นะมันก็คือทางต่างระดับประมาณเกือบเมตรกว่าถึงสองเมตรถ้าเราลงไปเนี่ยรถเราคว่ำแน่นอนเพราะเราไปด้วยความเร็วขนาดนี้แต่นี้รถมันก็ไฟก็พุ่งเข้ามาหาตัวเรามาหน้ารถเราปุ๊บเข้ามาในรถปุ๊บในรถเหมือนสว่างเลยนะแล้วก็ปุ๊บ
อืม อืม
ไปหลังรถปุ๊บปุ๊บพ่อก็เลยมองที่กระจกหลังเฮ้ยแสงไฟนี่หายไปแล้วล่ะแต่เราอะในใจเราเรากลัวแล้วแต่เราไม่กล้าพูดเพราะว่าทุกคนเนี่ยเขาก็คุยกันอะไรกันเนี่ยทุกคนเขาก็ยังนั่นกันอยู่แต่เราอะ
อืม อืม
พ่อนี่กลัวแล้วล่ะเพราะว่าเราเราคิดว่าอ๋ออุบัติเหตุเนี่ยมันมันมันเป็นแบบนี้นี่เองถ้าเกิดคนจิตไม่แข็งหรือว่าอะไรไม่แข็งเนี่ยมันต้องโผลงข้างทางแน่เลยหรือว่าหลบลงแน่นอนคือตอนนี้ตอนนี้เราก็ไปส่งเขาเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้เล่าเรื่องให้ใครฟังแต่นี่เรากลับมาละพอเรากลับมาปุ๊บเพื่อนพ่อที่เป็นผู้ชายเนี่ยก็มานอนด้วยกันที่บ้านใช่ไหมพอมานอนด้วยกันที่บ้านเนี่ยเราก็ไม่ได้พูดอะไรให้เขาฟังนะพอปุ๊บพอเขาเขาก็เลยขึ้นนอนแล้วล่ะตอนนี้เขาก็ขึ้นมาถามพ่อว่าคำหนึ่งว่าเฮ้ยตะกี้มึงเห็นมึงเห็นรถสิบล้อไหมวะแล้วทำไมมึงไม่หลบ
อืม อ่า อืม อืม อืม
เราก็เลยแบบเฮ้ยอ๋อเขาก็เห็นเหมือนกันเหรออะไรประมาณเนี้ย
อ่า นึกว่าเห็นคนเดียว
เออเราก็นึกว่าเราเห็นคนเดียวตอนแรกเพราะว่าเราคิดว่าถ้าเราเห็นคนเดียวเนี่ยก็เราอาจจะตาฝาดหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่าแต่ตอนเนี้ยเขาเลยบอกว่าทำไมมึงไม่หลบสิบล้อมาคันรับรถเนี่ยวิ่งมาขนาดนั้นน่ะแล้วมาประสานงานเราขนาดนั้นน่ะทำไมไม่หลบแต่เราก็เลยถามเขาย้อนกลับแต่ว่าเอ้ามึงก็เห็นกันเหรอเขาบอกเห็นผมเนี่ยกูก็เห็นเหมือนกัน
อืม อืม อืม
กูเห็นเหมือนกันเนี่ยมันเข้ามาเต็มลำเลยแต่ทำไมมึงไม่หลบถ้าเป็นกูนะกูหลบไปแล้วกูลงข้างทางเราพวกเราอ่ะไม่รอดหรอกตายกันทั้งลำแน่ตายกันทั้งคันรถแน่พ่อพ่อก็เลยพ่อก็เลยคิดว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเรื่องอุบัติเหตุมันอาจจะอาจจะ
อืม อืม มีส่วนเกี่ยว
มีส่วนเกี่ยวที่ว่าที่ว่าเรื่องแบบนี้มันมันเป็นอาจจะเป็นเรื่องลี้ลับนะเพราะว่าไฟทางอะมันไม่มีแน่นอนอ่ะพ่อมองดูแล้วมันไม่มีแน่นอนเรื่องมันก็ประมาณนี้แหละ
อืม อืม